เป็นหนี้เขา บ่ใช้หนี้เขานี่ คิดว่าเขาเห็นยามใดเขาก็สิทวง บางครั้งก็คิดว่าเขาสิมาทำลาย หลบๆ หลีกๆ เข้าบ้านก็บ่ได้ กินก็บ่เป็นสุข ผวาอยู่ตลอดเวลา สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้เจ้าของหนี้ นี่คือบาป มื้อนี้สิยกสุภาษิตมาอธิบายให้ท่านผู้ชม ผู้ฟัง ผู้ติดตามในโลกโซเชียลแห่งนี้ ได้ทราบเกี่ยวกับธรรมะทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสเป็นสุภาษิตไว้ว่า อินาทานัง ทุกขังโลเก แปลว่า การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ความสุขของมนุษย์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันมีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง สุขเกิดจากการมีทรัพย์ สอง สุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ สาม สุขเกิดแต่ไม่ต้องเป็นหนี้ สี่ สุขเกิดแต่ทำงานบ่มีโทษ หรือทำงานที่ปราศจากโทษ นี่คือสุขของมนุษย์เรา ลองมาพิจารณาเบิ่งคักๆ ว่า สุขเกิดจากการมีทรัพย์ สมมติว่าเฮามีทุกสิ่งทุกอย่าง ทรัพย์นี่ก็ได้แก่วัตถุสิ่งของต่างๆ ที่เคลื่อนที่ได้และเคลื่อนที่บ่ได้ เคลื่อนที่ได้ก็เรียกว่าสังหาริมทรัพย์ ถ้าเคลื่อนที่บ่ได้ก็เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ ยังเคลื่อนที่ได้ก็เช่น วัตถุสิ่งของ รถยนต์ รถหยัง เคลื่อนที่บ่ได้ก็ได้แก่ที่ดิน บ้าน ของใหญ่ๆ นะ อันนี้คือมีทรัพย์ ถ้าเฮามีสิ่งเหล่านี้ เฮาก็มีความสุขนะ มีความสุขอยู่หั่นล่ะ เพราะว่าสุขว่าเจ้าของมี นี่คือสุขทางโลกนะ นี่คือสุขทางโลก ประการที่สองคือสุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ เวลาเฮาอยากได้หยัง เฮาก็ไปใช้จ่าย อยากต้องการหยังก็ไปหามา เพราะว่าเฮามีทรัพย์ ใช้จ่ายทรัพย์ ก็มีความสุข เพราะว่ามาสนองความอยาก ความต้องการเฮา เฮาก็มีความสุข อันนี้คือเรียกว่าสุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ ถ้าบ่มีทรัพย์ล่ะ อยากได้อันนั้น อยากได้นี่ ก็บ่มีทรัพย์ไปจ่าย ก็บ่ได้มา ก็เป็นทุกข์คือกัน บัดนี้ประการที่สามนี่ มันมาตรงอยู่กับสุภาษิตที่ว่า การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก <laughs> บัดนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขเกิดจากการไม่เป็นหนี้ ว่าซั่น เนี่ย <laughs> มันมาตรงกันข้ามกับอันนี้ เอา เป็นทุกข์จั่งใด เป็นหนี้นี่ คือเฮาต้องใช้คืนเขา ถ้าเฮาเป็นหนี้เขา ถ้าเฮายังบ่มีเงิน เฮาก็สิดิ้นรนหา ถ้าเห็นช่องทางว่าสิหาได้ก็ยังไคแน่อยู่ ยังโล่งใจอยู่ ถ้ามีช่องทางว่าสิหาได้ แต่ถ้ายังบ่เห็นช่องทางว่าสิหาเงินมาใช้จ่ายหนี้ได้นี่ก็แฮ่งทุกข์หนักกว่าเก่า นอนบ่หลับ กินก็บ่แซ่บ คุยก็บ่ม่วน บ่อยากไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าหมกมุ่นคิดอยู่แต่เรื่องสิหาเงินมาใช้หนี้ ผวาอยู่ตลอดว่าเห็นคนเข้ามาบ้าน ก็คิดว่าแต่เขาสิมาถามหนี้ บางซุมื้อนี่โทรศัพท์ <laughs> บางคนปิดฮอดโทรศัพท์ บางคนได้ยินเสียงโทรศัพท์นี่บ่ ปิดไว้ก่อน โทรศัพท์บางทีก็จำได้ก็บ่รับ บางทีเขาก็เอาเบอร์ที่เขาบ่ฮู้จักโทรมา นี่คือความผวาที่เฮาเป็นหนี้ มันสิสุขได้จั่งใดบาด <laughs> คันเป็นหนี้ แต่ว่าหนี้มีอยู่สองอย่างเนี่ย ก็จำเป็นต้องมีหนี้ ถ้าปัจจุบันนี่นะ แต่สมัยโบราณนี่ คำว่าเป็นหนี้นี่ โอ้ย ชั่วร้ายเลย เป็นคนที่บ่ดีพุ้นละ เป็นคนที่หมู่บ่อยากคบค้า แต่ว่าซุมื้อนี่ มันหนี้ คนทุกคนต้องเป็นหนี้ แต่ว่าหนี้มันมีอยู่สองอย่าง หนี้เป็นกับหนี้ตาย หนี้เป็นนี่หมายความว่าเฮาไปกู้มาลงทุน เงินที่เฮากู้มามันก็ยังอยู่ในสิ่งของที่เฮาลงทุนอยู่ เฮาก็ยังสิมีผลกำไรออกมาก็สิได้ใช้หนี้ อันนี้เรียกว่า ถ้าเป็นหนี้มีช่องทางสิใช้คืนได้ มองเห็นช่องทางใช้คืนให้ก็ยังมีความบ่ทุกข์ บ่ทุกข์หลาย แต่ว่าก็ต้องดิ้นรน บ่แม่นกู้มาเป็นหนี้แล้วสิอยู่ซื่อๆ ต้องดิ้นรนหา ต้องทำงาน ทำธุรกิจ ทำอิหยังก็ทำไป เพราะว่าเฮาต้องการให้ได้เงินมาใช้หนี้ มันก็เป็นทุกข์อยู่ ทุกข์เพราะอยากนั่นละ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าหนี้ตายบัดนี้ หนี้ตายเนี่ย หมายความว่ากู้มาสร้างบ้านนี่ถือว่าหนี้ตาย เพราะว่าบ้านมันบ่มีผลผลิตสิเกิดขึ้น สิได้เงินมาใช้หนี้ กู้มาแต่งงานจั่งซี้ ก็บ่มีผลผลิตสิได้มาใช้หนี้ อันนี้เขาว่าหนี้ตาย เพราะฉะนั้นอย่ากู้มาเฮ็ดสองอย่างนี้ บ่มีก็บ่ต้องอยู่ดอกบ้าน พวกฝรั่งเขาบ่ใคร่ พวกทางยุโรปเขาบ่ใคร่สนใจเรื่องบ้านเท่าใดดอก มีหยังอยู่ก็อยู่ไป บ้านนี่มันบ่แม่นว่าสิเอามาโชว์อิหยังมากมายดอก คันพูดตามหลัก เพียงแต่เป็นที่กันแดดกันฝนกันลมซื่อๆ บ่แม่นแนวสิไปได้ไปผลประโยชน์อิหยังมากมาย ก็ได้ผลประโยชน์ในนี่ ถ้าเฮาสร้างราคาพอประมาณ ก็บ่จำเป็นต้องไปกู้หนี้อิหยังมากมาย เพราะฉะนั้นพยายามอย่ากู้หนี้มาเฮ็ดสิ่งที่มันบ่เกิดผลประโยชน์ คือกู้หนี้มาสร้างบ้าน แต่ว่าถ้ามีเงินสดสร้างบ่เป็นหยัง กู้หนี้มาแต่งงานนี่ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องแต่ง <laughs> ต้องคิดจั่งซี้ นี่แหละ การที่เป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก ถ้าปัจจุบันเนี่ย คนเฮาส่วนมากก็เป็นหนี้ ก็หนี้ที่เฮาเอามาลงทุนบ่เป็นหยังนะ ถ้าบ่ลงทุน ถ้าบ่มีหนี้ก็บ่มีเงินลงทุน แต่ว่าอันหนี้ตายนี่แหละสำคัญ หนี้ตาย หนี้ที่ว่ากู้มาซื้อกินซื่อๆ โดยบ่มีการลงทุนเนี่ย อันนี้ถ้ามันหมดแล้วมันก็สิหมดไปเลย เพราะฉะนั้นกู้มาลงทุนเฮาก็ได้กินนำ กำไรก็ได้กิน ส่วนหนึ่งก็เอาใช้หนี้ เพราะฉะนั้นทุกมื้อนี้ก็เลยเป็นจั่งซี้ ก็เลยถือว่าให้แยกว่าหนี้เป็นกับหนี้ตาย ถ้าหนี้ตายนี่บ่ควรกู้ บ่ควรมีนะ เพราะบางคนก็ยืมหนี้เพราะติดการพนัน ยืมไปเล่นการพนัน จั่งซี้ก็บ่ได้ละ เป็นทุกข์ในโลกละ เพราะว่ามันบ่ก่อให้เกิดผลผลิตขึ้นมา เพื่อสิเอาเงินไปใช้หนี้ได้ นี่คือสุภาษิตบทนี้ก็ได้ อินา อินาแปลว่าหนี้ ทานัง ทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกนะ สมกับที่เพิ่นตรัสความสุขไว้สี่อย่าง ความสุขมีอยู่สี่อย่าง หนึ่ง สุขเกิดขึ้นจากการมีทรัพย์ สอง สุขเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ สาม สุขเกิดจากการบ่เป็นหนี้ สี่ สุขเกิดจากการทำงานที่ปราศจากโทษ นี่คือสุขสี่อย่างของคฤหัสถ์ จั่งใดก็ตาม ถ้าเฮาบ่มีหนี้ นั่นล่ะเป็นสุขในโลกนะ การบ่มีหนี้เป็นสุขในโลก การมีหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะ คนที่เป็นหนี้เขา บ่ใช้หนี้เขานี่ เป็นบาป เป็นบาปก็ตรงที่ว่าเป็นทุกข์นี่แหละนะ นี่ความทุกข์นี่คือบาป เป็นหยังจั่งค่อยเป็นทุกข์ เพราะว่าคิดว่าเขาเห็นยามใดเขาก็สิทวง บางครั้งก็คิดว่าเขาสิมาทำลาย เพราะว่าสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้เจ้าของหนี้นะ บาปนี่แหละ บาปที่เป็นทุกข์นี่แหละ หลบหลบหลีกหลีก เข้าบ้านก็บ่ได้ กินก็บ่เป็นสุข ผวาอยู่ตลอดเวลา นี่คือบาป ผู้นั้นก็จองล้างจองผลาญ จองเวรจองกรรม ผู้เจ้าของหนี้ เห็นมื้อใดก็ทวงกันมื้อนั้น คันหนี้หลายก็ถึงกับฆ่ากัน นั่น นี่คือบาปที่เห็นปรากฏนะ บาปตรงนี้ <laughs> การที่บ่ใช้หนี้กันนะ เคยอยู่บ้านก็อยู่บ่ได้ เพราะว่าบางทีเขาก็บ่ต้องการสิเอาคืนดอก บางคน เขาคิดว่าเขาทำใจก่อน ถ้าเอาคืนก็เอาคืนบ่ได้ ก็สิเป็นทุกข์เจ้าของ บางคนเขาก็เว้าจั่งซั้นอยู่ แต่ว่าผู้เป็นหนี้ก็เป็นทุกข์คือกัน คิดว่าแต่เขาสิมาทวงมากู้ คิดว่าเขาสิซัง คิดว่าเขาสิทำลายอยู่ตลอดเวลา ก็บ่จบบ่สิ้นคือกัน เอา นี่แหละ การบ่ใช้หนี้ก็เป็นทุกข์นะ เป็นบาป ทุกข์คือบาป บาปคือทุกข์นะ นั่นล่ะ ผลของบาปเป็นจั่งซั้น
พี่น้องเอ้ย ขอผลบุญกุศลร่วมสร้าง พระนอนโลกอุดรเทื่อนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมาเต็มบ้าน การงานรุ่งเรืองก้าวหน้า การค้าขายรุ่งเรืองก้าวไกล ปลอดภัยในทุกเส้นทาง ทั้งครอบครัวอยู่ดีมีแฮง ตลอดปีตลอดไปได้ เด้อพี่น้องเอ๋ย
<laughs>
<laughs>